ว้ายสองตัว เขาโดนสองตัวเลย
แป๊บแป๊บเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เมื่อกี้ผมโดนขา
เคเคมาแล้ว
เขาตายแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
เรื่องเขาคือพร้อมตายมากอ๋อ
เขี่ย
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงทางขึ้นบันไดอีกฝั่งหนึ่งอะที่ไม่ใช่ฝั่งนั้นอะ
กลาง
อ๋อเห็นแล้ว
อุ้ยสามตัว
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยตกใจ
มาแล้วมาแล้ว
เขาตายเยอะมากทุกคน
Killing spree for the blue team!
เขาตายไปแล้วสี่
ระเบิดอะนั่นไง ไอ้
อยู่ไหนอยู่ไหนกลางเหรอ
ข้างบนบันได
Target down!
แตกหนึ่งครับ
เออ โอ้ยจะตาย
โอ้ยเจ็บ ตายห้าครับทุกคนตายห้า
ระวังนะ
ขึ้นมาบันไดหาหน่อย
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย
เพื่อนครับมา
เขา
โอ้ my
ดัก
กากทุกคนเขากากอ่ะ
เพื่อนครับมาดักตรงนี้ไหมครับ
เอ๊ะสองตัว
มาดัก
กลางนะกลางบนบนอ่า
ตรงนี้ครับ มาดักตรงนี้ไหมครับมาดักที่ผมกับเบอร์สอง
บนบันไดอ่ะเออ
โอ้ my
อยู่เนี่ย ดักตรงนี้ยังได้อยู่
ขึ้นไปเหรอ
ใช่ครับ
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปใครก็ขึ้นไป
ต้นหัว
มาดักครับดักคนละทาง
กว่า
ครับ
Blue team is in the lead. The blue team is unstoppable!
แจ๋ว ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้ย มันตี้เดียวกันหมดเลยนี่หว่า
เอา แปลกนะมันต้องตีเดียวกันดิ
ขึ้นไปด้านบนครับขึ้นไปด้านบนดีกว่า
อุ้ย
ไม่
ไหม
แรงจัง
ตี้แบบตี้ชื่อตี้อ่ะชื่อตี้เดียวกันหมดเลย
อ๋อเหมือนเราใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยมันมาบุกฐานแล้วมันบุกฐานแล้วบุกฐานแล้ว
ไหนครับ
ตายแปดครับผมตายแปด
มาขึ้นบันไดขึ้นบันได
ตายแปดครับ
ขึ้นบันไดด้านบนไหมครับ
โอ้ยมันแรงจังวะ
โอ้ระเบิด
ระเบิดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะเราต้องไม่พูดคำหยาบไง
น้องพี่ขอโทษเซนเซอร์นะเซนเซอร์พี่ไม่เคยพูดคำหยาบพี่เป็นคนดี
อุ้ยด้านหลัง
โอ้ย
โอเคครับ
โอ้ยเจ็บ
ตายอย่างขนาดทำไมต้องมีตัวไม่เข้าใจ
มาดักด้านบนครับมาดักด้านบนตรงนี้ครับ
Cover me!
โอ้โหด้านบนด้านบนมันเฝ้าอยู่นะน้องด้านบนมันเฝ้าอยู่นะน้อง
อ่า นี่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 
เจ็บมากเลยนะ
เห็น
ด้านข้างฉันเลย ใช่ไหมเขาไม่พูดคำหยาบละเขาพูดฉัน
อ่า อืมเอ้ยเขาชอบชุดอ่ะชุดสวยอ่ะ
อ้อมด้านหลังดีกว่า
ด้านบนด้านบนด้านบน
โอ
โคตรโคตร้ดูเดือดอะแมตช์เดียวโคตรดูเดือด
ผมเล่นจนขาชาแล้ว
เอ้ยมันนำแล้วมันนำแล้วมันนำ
โอ้เขาขอโทษ ด้านบนสามตัวอย่าขึ้นไป
The blue team is
ขึ้นไปแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ยโหดอ่ะ
unstoppable!
ด้านบนสามตัว
เจ็บนั่นไงอ้า
Reloading!
แกดูฝั่งนั้นเราต้องดูคนละฝั่งเว้ยแกดูฝั่งนั้นโอเค
ใครโยนระเบิดใส่เขาเนี่ย
เออดูคนละฝั่งนะ
แกบันไดโอเค
ได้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 
กลางกลางหนึ่งตัวกลางหนึ่งตัวกลาางหนึ่งตัวกลางหนึ่งตัวกลางหนึ่งตัวซ้ำซ้ำซ้ำเออน้องเก่งมาก
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไปเล่นบทซ้อมไหมครับ
ขวาสองขวาสอง
เดี๋ยวไปเล่นบทซ้อมไหมครับ
สองตัวสองตัว
เฮ้ยน้องโดนได้ไงวะ
ตรงบันไดตรงบันไดตรงบันไดน้องตรงบันไดตรงบันไดตรงบันได
ตรงบันไดผมตายแล้วครับ
น้องน้องน้องตรงบันไดน้องตรงบันได อ๋อทุกคนตายแล้วเหรอ
โอ้ยน้อง โหลดกระสุนพี่น้องโหลดกระสุน น้อง reload กระสุนอยู่
ไปใครจะเสียสละไปก่อนอะ ไปเลยเราต้องบุกเราต้องบุกเว้ยเราต้อง บุก
You're losing the game.
The red team is about to
เดี๋ยวไปเล่นบทซ้อมไหมครับ
อุ้ย
win!
ฝึกกันก่อน
ด้านนี้สองด้านนี้สอง
อุ้ย 35 35ว่ะโคตรเดือด
แตก
ระเบิดกลาง
Nice shot!
หนึ่งครับ
สองกลางสอง
ต้อง
Reloading!
อุ้ยมันแรงจังอ่ะ
โอ้ยอีกหนึ่งคนทางซ้าย
โอ้ย
ชุดขาวโคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยวไปเล่นบทซ้อมไหมครับ
ซ้อมคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวผม